เป็น Product ตัวใหม่ที่พร้อมจะนำเสนอเลยนะ เป็นการแก้ปัญหาและเป็นแรงบันดาลใจที่อ้อนทำขึ้นมาค่ะ เป็น Product ของอ้อนเลยค่ะ มีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นแม่ด้วย ขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ขอ2 นาทีนะ มันคืออะไร ต้องบอกว่าอ้อนมีน้องสาวคนหนึ่งเป็นเนื้องอกในสมอง และเขาก็คีโมผมไม่มีเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เราเรียกว่า her hair ค่ะ ใครที่แสกกว้าง ผมร่วง ผมบางนะคะ อะไรนะ ไม่เป็นไร ไม่รอ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย Her Hair เป็นเซรั่มค่ะ เจ้าแรกและตัวเดียวในประเทศไทยที่ทำมาเฉพาะฮอร์โมนของผู้หญิงนะ และล่าสุดมีผู้ชายเอาไปใช้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคือผู้ชายได้ผลค่ะทุกคนงงมาก
โอ้โห
อันนี้คือก่อนใช้และนี่คือหลังใช้เห็นลายผมด้านหน้าไหมคะ มันขึ้น
จากไม่มีไรผม
จริงๆแล้วผู้หญิงต้องได้ผลใช้แค่ 4-5 รอบเนี่ย คือผมตั้งๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเอาไปเทียบกับงานวิจัยตัวอื่นๆในท้องตลาดไม่ได้เลย เพราะตัวนี้ได้รับรางวัลทั่วโลกการันตีเลยนะคะ ไม่หมดขวดผมขึ้นทุกคนและล่าสุดน้องสาวอ้อนที่เป็นเนื้องอกในสมองคีโมนะคะ นี่คือก่อนใช้และคือหลังใช้ค่ะทุกคน เป็นตัวเดียวที่เทียบกับในท้องตลาดไม่ได้เลยนะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็น product ตัวใหม่ล่าสุดที่อ้อนทำตลาดตอนนี้นะคะ Her Hair ค่ะ เหมาะกับฮอร์โมนผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ เพราะว่ามันมีสารสกัดค่ะที่เหมาะกับฮอร์โมนผู้หญิงเอสโตรเจนเนี่ยนะคะ ทั้งรากมัลเบอรี่ ใบฝรั่ง กาวเครือขาว และข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ และที่สำคัญคือได้ stem cellapple จากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ตัวนี้เทียบกับตัวในท้องตลาดไม่ได้เลย เพราะงานวิจัยคนละอย่างกัน เหมือนเราใช้เซรั่มทาหน้าค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือแต้มที่ผมแล้วก็คึงนวดให้มันลงไปแล้วก็นวดคึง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 แบบนี้นะคะ คึงคึงแบบนี้เลย ขออนุญาตใครที่มีปัญหาอ้อนอยากส่งต่อให้นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหานะ หยอดลงไปที่เป็นในจุดที่เป็นเลยนะคะ ตามแสกได้หมดเลยอ้อนมาให้ราคาโปรนะคะ ใครที่เคยกิน Reverse Y UR3Y กับอ้อนนะ วันนี้อ้อนแถมให้ด้วยนะคะ ขอเอาไปลองนะ ก็คือตัวนี้ใช้ตัวข้างนอก และอ้อนแถม UR3Y ให้เอาไปชิมนะคะ 2 คืนนะคะ ฮอร์โมนกินทั้งข้างในคือดูแลทั้งข้างในแล้วก็ทาข้างนอกเลย เป็นเซรั่มแบบนี้หอมมาก 30 ml นะคะ ราคาถูกกว่าน้ำหอม 30 ml ค่ะ เคยฉายแสงมาเหมือนกันผมร่วงเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้แล้วหอมเลยบำรุงนะคะ หนังศีรษะคนมีปัญหานะคะ เรื่องรังแคเรื่องผมล้านนะคะ หัวล้านนะคะ รวมไปถึงผมที่ทำสีสารเคมี อ้อนขออนุญาต 30 ml ค่ะ ราคาโปรในวันนี้พร้อมแถม UR3Y 1,220 บาทเท่านั้นค่ะ ขอโปรส่งฟรีค่ะแอดตัวนี้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ F กระเป๋า
ผมร่วงกรรมพันธุ์ก็ขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ใครที่
อ่ะ
save ตัวนี้ไปนะคะ ลูกค้าโอนเฉพาะรา
ค่าของ
คาของนะ
อ่ะ
ถ้าลูกค้า CF แค่อย่างเดียวนะคะ ตัว Her Hair นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้า CF รายการอื่นด้วยแอดมินขออนุญาตเก็บค่าส่งตามปกตินะคะ
สำหรับคนที่ได้รับ Her Hair อย่างเดียวอ้อนโปรโมชั่นให้ในวันเปิดตัวนะอันนี้นะคะโปรส่งฟรีและได้ UR3Y ไปชิมทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะใครรับใครอยากเอาไปลองไม่ดีจริงอ้อนไม่ทำนะพอหน้ากล่องเนี่ยมันเป็นรูปอ้อนเลยแบบนี้ นะคะ H01 ค่ะ Her Hair ค่ะเป็นเซรั่มผมเฉพาะฮอร์โมนผู้หญิงโดยตรงเลยแต่ผู้ชายใช้ดัน work แต่จริงๆแล้วผู้หญิงต้อง work กว่าผู้ชายค่ะ เอาแล้วแต่เลยค่ะว่าใส่ บ่อยแค่ไหนว่าใส่บ่อยแค่ไหนแต่บอกเลยค่ะใช้แค่ 4-5 รอบผมตั้งเลยค่ะทุกคนผมขึ้น
ผมร่วงกรรมพันธุ์ขึ้นไหม
นะคะ
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ขึ้นไหมได้หมดได้หมดที่มีปัญหาแม้กระทั่ง คนที่ไม่มีรูขุมขนแบบน้องสาวอ้อนอะยังขึ้นเลยขออนุญาตแนะนำ Her Hair ราคาโปรในวันนี้ 1,220 บาทอายุเยอะแล้วผมจะขึ้นไหมเอาฟังก่อน ผมหงอกก่อนวัยอันควรยังไม่ถึงวัยหงอกก็เปลี่ยนหงอกให้ดกดำได้ด้วยค่ะ และคนที่มีปัญหาอย่างที่พี่เขาถามเนี่ยนะก็คืออายุเยอะแล้วผมจะขึ้นไหมไม่เกี่ยวกับอายุเลยค่ะทุกคนมันเกี่ยวกับฮอร์โมนค่ะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะถ้าวันนี้อายุเยอะแล้วเคยเห็นคนอายุเยอะๆไหมคะแต่ผมยังไม่ขาวอะ ไม่เป็นไรค่ะ